แจ้งข่าวเช้าวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกหก ครับ ถึงกำหนดการจัดตั้งรัฐบาลหลังเลือกตั้ง หกหก ว่ากำหนดการคร่าวๆจะเป็นอย่างไรในการจัดตั้งรัฐบาลครับ รวมถึงความคืบหน้าของเงินประกันรายได้ยางพารา จะมีการโอนอีก สอง งวดนะครับ รวมถึงการอัปเดตข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ วันโอนเงินช่วงปลายเดือนพฤษภาคม หกหก กันด้วยนะครับผม รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับ แจ้งข่าวสารเช้าวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกหก นะครับผม เริ่มต้นแจ้งข่าวสารสำหรับกำหนดการหลังเลือกตั้ง หกหก ในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ โดยตอนนี้นะครับพรรคก้าวไกลได้สสรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน และพรรคเพื่อไทยได้สสรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน จากแหล่งข่าวนะครับ ได้มีการจะเห็นว่านะครับจัดจัดตั้งรัฐบาลโดยจะรวมกับพรรคอื่น ซึ่งจากแหล่งข่าวนะครับจะมีการจัดตั้งรัฐบาลรวมกับพรรคอื่นรวมกันนะครับได้สสอยู่ที่ สามร้อยเก้า คน เพื่อที่จะเสนอคุณพิธาริมเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ แต่จะได้เป็นนายกนั้นต้องมีการโหวตจากสสอีก หกสิบเจ็ด เสียงถึงจะได้เป็นนายกนะครับผมต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่ากำหนดการจะเป็นอย่างไรสำหรับการที่จะโหวตนายกนะครับ โดยวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกหก ที่ผ่านมาก็เป็นวันเลือกตั้งใช่ไหมครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ และภายในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม หกหก กกต.จะประกาศผลรับรองการเลือกตั้งนะครับ กกต.จะประกาศรับรองผลการเลือกตั้งภายในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม หกหก และภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกหก จะมีการเปิดประชุมสภานัดแรกครับ เพื่อที่จะเลือกประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรครับผม และในเดือนสิงหาคมจะมีการเปิดประชุมรัฐสภานะครับ เป็นช่วงเวลาสำคัญก็คือการโหวต ลงคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ ในเดือนสิงหาคม หกหก ซึ่งการโหวตนั้นต้องมีคะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภาก็คือเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงจากทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เสียงนะครับผม เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะมีข่าวออกมาเรื่อยๆนะครับ ให้ติดตามรับชมกันนะครับผม มาเราลุ้นกันว่าเดือนสิงหาคมนี้ถ้าโหวตออกมาแล้วใครจะได้เป็นนายกนะครับผมสำหรับกลางเดือนสิงหาคม หกหก ก็จะมีการเลือกคณะรัฐมนตรี แล้วก็ถวายสัตย์ปฏิญาณนะครับผมเพื่อที่จะอ่ะ แต่งตั้งคณะรัฐมนตรีอีกครั้ง แสดงว่าใน เสร็จสรรพแล้วภายในเดือนสิงหาคม หกหก นะครับ ก็จะได้รับทราบว่าใครจะได้เป็นรัฐบาลนะครับ แล้วก็ใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารเพิ่มเติมผมจะมารายงานข่าวสารกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับเงินประกันรายได้ยางพารานะครับตอนนี้ก็เข้ามาสู่สองงวดสุดท้ายแล้วที่จะมีการโอนเงินในวันศุกร์นี้กับศุกร์หน้านะครับคือศุกร์นี้วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม หกหก แล้วก็ศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม หกหก ครับสำหรับกำหนดการโอนเงินประกันรายได้ยางพารา สองงวดสุดท้ายนะครับจะเข้าที่บัญชีธกสครับผมสามารถตรวจสอบข้อมูลของท่านได้ผ่านเว็บไซต์ของการยางแห่งประเทศไทยครับผมมีลิงก์ในการกดเข้าไปดูอยู่สามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์ใหม่สงกรานต์ ดอท คอม ได้นะครับผมซึ่งหลักเกณฑ์คร่าวๆก็คือท่านต้องขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกห้า ที่ผ่านมาครับและจะมีการจ่ายเงินชดเชยอยู่ สอง เดือนด้วยกันนะครับโดยถ้าเป็นยางแผ่นดิบจะชดเชยไร่ละ ห้าร้อยสามสิบหกบาทแปดสิบสตางค์ถ้าเป็นน้ำยางสดจะชดเชยไร่ละ ห้าร้อยสี่สิบหกบาทหกสิบสตางค์ถ้าเป็นยางก้อนถ้วยจะชดเชยไร่ละ สองร้อยสี่สิบบาทสี่สิบสตางค์นะครับผมอันนี้ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางท่านใดได้รับเงินหรือไม่อย่างไรก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับอีกอย่างก็คือจะสามารถตรวจสอบการโอนเงินได้ผ่านเว็บไซต์ของธกสได้ด้วยนะครับก็คือเว็บไซต์ช่องข่าว ดอท อิน บี เอ เอ ซี ดอท คอม นั่นเองก็จะสามารถตรวจสอบได้ทั้งสองช่องทางแต่ว่าข้อมูลของท่านเกษตรกรชาวสวนยางของท่านต้องขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อยที่คือต้องมีขั้นตอนและการรับรองจากการยางแห่งประเทศไทยใกล้บ้านท่านก่อนถึงท่านจะมีสิทธิ์รับเงินประกันรายได้ยางพารานะครับผม ท่านผู้ชมครับสำหรับสรุปข่าวสารเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐที่จะเป็นประเด็นหลักๆนะครับจะมีดังนี้ท่านผู้ชมสำหรับสวัสดิการแห่งรัฐนะครับตอนนี้จะประกาศผลรอบยื่นอุทธรณ์สำหรับผู้ที่ยื่นอุทธรณ์แล้วจะมีการประกาศผลในวันที่ สิบสอง มิถุนายน หกหก นะครับผ่านทางเว็บไซต์เดิมก็คือเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับผม สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนแล้วไม่ผ่านเกณฑ์นะครับอันนี้แนะนำให้ตรวจสอบผลอีกครั้งเพราะว่ามีการอัปเดตผลใหม่ในรอบของเกษตรกรในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาหากท่านเปลี่ยนจากไม่ผ่านเกณฑ์เป็นผ่านเกณฑ์มีเครื่องหมายถูกสีเขียวสองถูกนะครับอันนี้ก็ให้รีบดำเนินการยืนยันตัวตนแล้วก็จะใช้สิทธิ์ได้ตามลำดับนะครับ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไม่ผ่านเลยนะครับไม่ผ่านเลยลงทะเบียนไม่สมบูรณ์หรือว่าไม่ผ่านเลยหรือว่าไม่ได้ไม่ได้ลงทะเบียนนะครับอันนี้ให้รอประกาศจากกระทรวงการคลัง แจ้งลงทะเบียนรอบใหม่อีกครั้งซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นปลายปีหรือว่าต้นปีหน้านะครับผม สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมนะครับบัตรใบเก่าใบเดิมจะเหลือเพียงหนึ่งวงเงินเท่านั้นที่จะเข้ามาก็คือวงเงินคืนค่าน้ำค่าไฟเท่านั้นซึ่งอาจจะเข้ามาเป็นงวดสุดท้ายในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกหก นี้นะครับเป็นงวดสุดท้ายแล้วและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมนั้นจะใช้ได้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกหก นี้เท่านั้นหลังจากนี้ไปบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะไม่สามารถใช้งานได้อีกนะครับ สำหรับการใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ผ่านบัตรประชาชนนั้นตอนนี้นะครับทั้งวงเงินซื้อสินค้า สามร้อย วงเงินค่ารถโดยสาร เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทอันนี้ต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนะครับผมไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ถ้าเดือนไหนใช้ไม่หมดก็จะถูกตัดยอดทิ้งไปนะครับแล้วก็วงเงินค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อสามเดือนด้วยอันนี้เริ่มใช้สิทธิ์ได้นะครับผมหากเริ่มใช้สิทธิ์ใหม่ใครที่ลงทะเบียนยืนยันตัวตนใหม่นะครับใครที่ไปยืนยันตัวตนใหม่ที่ธนาคารแนะนำให้ตรวจสอบวงเงินกับร้านค้าว่าบัตรประชาชนของท่านนั้นสามารถใช้งานได้หรือยังจะได้ไม่พลาดสิทธิ์ในเดือนเดือนนั้นนะครับผม สำหรับเงินผู้พิการ สองร้อย บาทสำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเงินผู้พิการ สองร้อย บาทจะโอนในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับจะโอนในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ซึ่งจะโอนคนละวันกันกับเบี้ยผู้พิการ แปดร้อย บาทนะครับผม เบื้องต้นจะโอนเข้าที่พร้อมเพย์เลขประชาชน สิบสาม หลักที่ผูกไว้กับบัญชีธนาคารของผู้พิการนะครับแต่ถ้าหากโอนไม่ได้ทางกระทรวงการคลังจะโอนไปที่บัญชีธนาคารที่ได้รับ เบี้ยผู้พิการ แปดร้อย บาทเป็นบัญชีเดียวกันที่ได้รับเบี้ยผู้พิการ แปดร้อย บาทนะครับเงินจะเข้าไปที่บัญชีนั้นถ้าหากใครที่ติดปัญหายังไม่ได้อ่ารับเงินเบี้ยผู้พิการ แปดร้อย บาทผ่านบัญชีธนาคารก็ติดต่อที่อบต.เทศบาลหรือว่าเขตของท่านเพื่อรับเงินเบี้ยผู้พิการ แปดร้อย บาทผ่านบัญชีธนาคารนะครับ แต่ถ้าหากติดปัญหาจริงๆก็แนะนำให้ติดต่อที่คลังจังหวัดเพื่อที่จะดำเนินการดำเนินการโอนเงินผู้พิการ สองร้อย บาทเข้าไปที่พร้อมเพย์ของผู้ดูแลจะมีหนังสือยินยอมกันอยู่ติดต่อที่คลังจังหวัดได้นะครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาลงทะเบียนเพียงครั้งเดียวครับสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ถ้าลงไปแล้วก็รอใช้สิทธิ์ในเดือนเดือนนั้นได้เลยโดยการใช้สิทธิ์นั้นจะเป็นการลดค่าน้ำค่าไฟตามใบแจ้งค่าน้ำค่าไฟเลยนะครับ ใบแจ้งค่าน้ำค่าไฟ ออกมาเท่าไหร่ก็จ่ายตามนั้นถ้าออกศูนย์บาทก็ใช้ฟรีนะครับถ้า ออกมา เท่าไหร่ก็ต้องจ่ายเท่านั้นเช่นถ้าใช้ไฟเกินสามร้อยสี่สิบห้าบาทก็ต้องจ่ายเต็มทั้งหมดตามใบแจ้งยอดนะครับผมแจ้งยอดเท่าไหร่ก็จ่ายแค่นั้นก็จะไม่มีการให้เป็นเงินสดแล้วนะครับผมโอเคท่านผู้ชมสำหรับการแจ้งข่าวสารเช้าวันนี้นะครับสิบหกพฤษภาคมหกหกหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมข่าวสารต่างๆอย่างไรผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วยครับผมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับสู้ๆกับการทำงานวันนี้กันด้วยสวัสดีครับ